โอ้ ฮ่า คุณลุง โอ้โหดิดกันมาถึงหุงข้าวแล้ว
โอ้เด็กดีอ่ะ
โอ้โหสุดจัดว่ะ
ไม่ใช่มึงหรอกทั้งวันน่ะ
อ่ะ โอ้
ไปช่วยงานเขาก็นอน
โอเค อืม
กินนี่กินเยอะที่สุดทำงานเนี่ยโอ้โห
ถ้าพูด มึงพูดระวังนะเว้ยคนมันนั่งเปรมกระทบอ่ะ
จบแล้ว
อืม
ทำงานห่วงแรงตัวเองนี่จบเลย
เจ๋วแล้วใช่ ไปขุดอ้นได้หนึ่งเอวอ่ะ
เขาเรียกว่าคนไม่เคยทำเขาก็อยากจะทำ
โอเคก็ทำไปนะเดี๋ยวคนไม่เคยทำ
บอกจะไปหาพริกอะวันนี้จะได้กินพริกเรา
คน ไปไม่ทันละมีนัดกับทันใหญ่
ว้าแล้วเห็นป่ะ
มีนัดกับพันใหญ่
โอเค
เอานิสัยอย่างนี้มาอีกแล้ว
อืม หัดขยันมั้งดิใช้แต่คนอื่นเนี่ยมันดูไม่ดี
เออใช่เราโดนไปสิ
ครับผมตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะออกไป
เอาไปด้วยดิ
อ่า ล่าปลาละหากับข้าวสักมื้อหนึ่งนะครับผมนะเล็กๆนะครับผม
เอาจังเกอร์ก็จะไปเหรอ
ไปกับลุงพันดำ อ่าลุงพันใหญ่นะครับใช้พันดำ นะครับผมก็ไปกันสามคนผมแทนแล้วก็พันดำ พันใหญ่พันดำเนี่ยอยู่บ้านนะฮะลืมไป นะครับผม
เอาแล้วจังเกอร์ใครจะดูข้าวอ่ะ
ลุงพันดำเขากลับได้อยู่ มา ครับผมวันนี้เราก็เปลี่ยนเส้นทางนะวันที่แล้วเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยเราขึ้นไปทางนู้นนะครับผมเป็นต้นน้ำ แล้วก็ วันนี้เราก็จะไป ปลายน้ำนะครับผม โดยการนำทางในลุงพันใหญ่นะพาไป นะครับผม ก็อยู่ป่านะครับผม อยู่ป่าอยู่เขาทุกคนก็ต้องหากินกับธรรมชาติอยู่ธรรมชาตินะครับผมนะเป็นวิถีชีวิตนะครับผม ทาง นี่ก็เป็นเส้นทางที่ผมเข้ามาครั้งแรกนะครับผม บรรยากาศก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม ไปถึงลำธารก็น่าจะมืดนะ นะครับผมทุกคนนะการเดินทางนะครับผม ไม่รู้ไม่เป็นกระรอกปะ การเดินทางในป่านะทุกคนจะมืดมากนะถ้าเป็นใต้พุ่มไม้นะครับหรือว่าใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับผมในช่วงเย็นๆนะ ก็ดูจากที่เราสองคนเดินนะครับผมนะ จะมืดแล้วก็สว่างจะมืดสว่าง ความเกิดจากการที่ใบไม้ปกคลุมหรือว่าเถาวัลย์ ปกคลุมนะครับผมนะ จะมืดนะ ตอนนี้เรามาถึงลำธารแล้วนะครับผม นี่ ลำธารนี่ก็ ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ก็เล็กนิดนึง เห็ดนี่กินได้ป่าวะ เห็ดนี่กินไม่ได้ นี่ครับทุกคนก็จะเขาจะเอามาจาก พวกพุ่มหรือว่าจุดที่มีเถาวัลย์ปกคลุมหรือว่าใต้ต้นไม้ปกคลุมเนี่ยมันก็จะสว่างนะท่านนะ
ใช่
นี่ โอเคครับผมเราก็ต้องเข้าที่มืดต่อนะ อีกแล้วครับ อ่า
หวานปะ
พันใหญ่มาแล้วครับผมทวนก็เดินเลยผมเดินเลยพันใหญ่มาด้วย
ใช่ครับไปหาละกรรมมานะครับ
ไปหาละกรรมมา
ดูละกรรมป่า นะครับผม
หวานหวานปะ
เนี่ยเนี่ยไหวหรอ
หวานปะ
หมดได้ลอยละอมเปรี้ยว
อมเปรี้ยว
หวานเจี๊ยบ
กินที่แทนก็ได้มั้ง
ชิมให้ดู ฮะ
ขอเม็ดหนึ่งดิ
ได้ดิ
กินเข้าไปติดใจขึ้นมาทำไง
มันหอมมากเลยนะ
ใช่กลิ่นหอมมาก
ฮะ
ด้านน่าจะหวานเนี่ยทักนิด
กินแล้วติดใจขึ้นมาทำไงเนี่ย
อืมหอมจริงนะทุกคน
อืมอืมอันนี้อร่อย
อันนี้หวาน
อันนี้หวาน
ละกำหวานทุกคน
ละกำหวานไม่เหมือนที่ไปกับ
ไม่เปรี้ยวเลย
ไอ้ดิงที่เราเปรี้ยวมาก
ใช่ อันนี้เปรี้ยวไออันนี้เปรี้ยวนิดเดียวนะ
ดูมีแค่นี้เหรอ อืม
ไปควง
อีกมีทั้งพวงหรือเปล่า
แต่ว่าเม็ด
อืม
เม็ดมันใหญ่ไปหน่อยวะ
อืมอืมอันนี้อร่อย
เนื้อมันน้อยนะ วะ
ละกำป่าหวานเนี่ยหายากมากนะ
อืม
ใครสนใจ เม็ดละหนึ่งร้อยบาททุกคน
อือหือ
เม็ดแบบนี้เลย
แพงไปบอกเตะ
เม็ดแดงๆไม่แพงครับเพราะระยะทางมันไกลมาก
<laughs> ใช่เดินทางไกลมากนะครับผม
ไป อืม หลังจากที่ลงจากพันใหญ่มานะทุกคน อันนี้พันใหญ่ตามมาข้างหลัง มันได้ลงครับทุกคนจริงๆพันใหญ่เขาแยกไปเก็บละกำป่านะครับ เดี๋ยวเนี่ยต้องให้พันใหญ่นำแล้วมั้งทางเราไม่รู้อ่ะ
ไปแล้วมีทางเดียว
อืม
เดี๋ยวปั๊บจะปอกเลยเลยบัว
ไปอ่ะ
เรื่องในบัวก็เป็นจะรีบเลยวะ
เออ ไปแล้วล็อกที่ห้า
เลยบัวบอกเจ้า
ไปละ
ว่าเดี๋ยวมันนอนเดี๋ยวมา
ไปละ
อืม ไปรับเด็กชุบมา
เนี่ยอกอะ
จะว่าถือดิ
นี่เดี๋ยวกูใส่ถุงไม่เอาไป
ถุงอุบอะ
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันถือไป
ถุงไม่มี นะ
ได้เดี๋ยวถือให้ ถือไปถือมาก็น่าจะหมดแหละ
อืมใช่
นะ
อืม
นี่มาเอามา
หอมหวานอร่อยขนาดนี้
หอมมาก โอ้
ไม่ปอเต้หรอก
ใช่
นาดินบอกว่าเต้เนี่ย กินอย่างเดียว
ใช่
เต้ก็เลยต้องขยันหาอาหารนะ
ปั่นมันเยอะจนมันเคืองแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
ตอนตอนเวลามันปั่นเรานี่มันยิ้มเนาะ เวลามันโดนปั่นคืนนี้ทำไมมันมันเคืองกันวะ ระบบเดียวกับอาจารย์เชนเลย
คืนลงเนี่ย เมื่อคืนลงไงเนี่ย
อืม
ไม่เอาเหรอ
นี่ยังเมื่อคืนนะได้เมื่อคืนนะ
อืม ระบบเดียวกับอาจารย์เชนเลยนะ ไอ้พวกขี้งอนเนี่ย
อืม ยังไม่เสร็จ
ระบบเดียวกัน
นะครับผมตอนนี้เรามาถึงจุดที่เราจะลงตะไคร่ดักป่านะพันใจบอกตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะรกนิดหนึ่งนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็จะลงไป ค่ายไหนวะนี่ก็
อันเหนือเอา
พื้นนี้นะ
อืม
ไม่ใช่ตะไคร่หรอวะนะ
มืดเลย
จุดไหน
นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น
ก็เอาไปทั้งหมดเลยเลยเฮ้ย
เป็นแอ่งนะครับผม
แล้วยังไงเนี่ย
ที่บอกว่า มันมีปลาอยู่
เอาเอา
นะครับผม
ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ยพันใหญ่
ก็เดี๋ยวเราเนี่ย
ปลานี่อย่าเด็ดเธอเลยขอละ
ไปลงตะคันแล้วก็ทิ้งไว้นะครับก่อนกลับมาเดี๋ยวเราจะได้
นี่กูว่ามันก็ไปกลางน้ำก็ดี
เข้ามาดู
มันติดกันอยู่
ไอ้ตัวนี้ที่มีที่กลูมันเนี่ย
มันเป็นแอ่งมันเป็นแอ่ง
ที่กลูบ่เขา ไอ้ตัวจะอยู่ที่ที่เสีย
นี่ก็ แต่ว่าข้างหน้ามันเลย
มันไม่ใช่หมาแล้วนะเป็นหมาบ้านผู้ชาย
เอานะแหวกออกหน่อยสิ ไม่มีปลาซิวอยู่อุดบนที่ตะการ
อืม ไปถึงไหน
ลากเลยนะไม่ไปนะ
เออลากไปถึงไหนอะ
ก็ดูด้วยมันน้ำมันมีขนาดไหน
สุดน้ำนี่ถ้าสุดนี่ก็ต้องเคยไปถึงไร่พี่เจ้าซ้อ โอ้มืดข้างในมืดมัดเลย
ไม้ไม้นะดู
ตัวตอนพักคู่ในเกมมึงเหรอ ที่บุกรู
ก็ห้วย
เดี๋ยวมึงไปล็อกขี้กันสาบ่ แมงมุมอ่ะ โอ้ โดนหนอน หนอนที่เจ็บที่สุดในโลกเลยนะ
ก็ผูกแล้วเกี่ยวดีนะเกี่ยวได้
โหนอนอันนี้แสบมากๆนอนอันเนี้ย มีกลซิมุปมเลยที บ้าใบล็อกคีเป็นยังพักไ
มันโดดตรงไหนไม่เห็นใบไม้อะ
ใบไผ่นี่แหละโดนกับใบไผ่เนี้ยเจ็บมากเลยเนี่ย
เยอะๆไป
ที่มุปดูเลยอุดาชื่อ
นั่น นอกบัวนั่นเธออะเดี๋ยวโดน ติดไปไทย
ไม่ติด โหย พันได้เอ้ยหลังผมแสบชิบหายเลย
อะไรกันวะ เดี๋ยวไอ้ปานต่อไปแล้ว ไอ้ตัวนั้นพวกวัวกู
เรียนดูแลละครป่ะ คู่ชูบ่าละคร
อ่ะ
ที่มุปจะเล่นอย่างก็ที่ก็ดีกว่า นอนอะไรไม่รู้เจ็บชิบหาย
เนี่ยมันตายนะกับป้าจะมีว่ายี่ดามีก็ยึดเถอะ
ว่าแต่มีก็ปอจี้พุ่น
เดี๋ยว
ตอนนี้เราได้ตะคัดเสร็จแล้วนะผมเราก็จะเดินทางไปที่ลำธารไปดำปลาต่อ <coughs> ดับที่ไม่ได้ที่กลุ่มบ่อย
เป็นไงครับเดินผ่านมาเป็นเงา
นะครับผมภารกิจของเราในการมาล่าปลาหากับข้าวคืนคืนนี้ก็
เป็นไงล่ะ
โคตรดีเลยฮะ
ล้มเร็วอีกแล้วนะครับ
ใช่ครับผมเพราะว่า ห้วยเนี่ยเราว่าลำธารเนี่ยผมบอกตรงเลยว่า แค่ตัวผมยังไม่มิดเลยนะมุดลงไปนะครับ แล้วก็ปลาก็ไม่ปลาก็มีแต่ปลาซิวฮะซึ่งไม่สามารถที่จะ ใช้เหล็ก มือเก็บมานะครับผมทำอาหารได้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ดูเพลินๆนะครับผม
ดูเพลิน
ดูธรรมชาติดูป่าดูความพิเรนดูความ บ้าๆบอๆของเรานะครับผมนะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเดินทางกลับไปที่บ้านลุงพันดำ
อันนี้ถ้าตัวได้แค่นี้นะ
นะครับนี่แล้วก็จะมีอยู่ได้ประมาณนี้นี่
พอละเหลือเหลือให้กินแค่นี้ก็บุญละ
ใช่ ดีกว่าไม่มีให้กินสักตัวเลย เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วครับผม
เอ้ย
เหนื่อยครับเต้อีกแล้วกู
อืม โอเคดิ
ทุกคนตอนนี้ก็ก็มาถึงที่บ้านแล้วนะครับผม
เฮ้ย รับมีดยัง ไม่มีผิดหวังอยู่แล้ว
เราไม่ได้รับไม่รอละเด็ด เอ้า
จบแล้ว
ทำตาดิ ทำตาดิ
ปลาสแงะ หันใจ
ใหญ่ตามมาที่หลัง
หันใจจอดโทมี
เอาลูกพี่ใหญ่ไปไหนเนี่ย พี่หนุ่มไปไหนเนี่ย
น้ำ
อ๋อ เฮ้ยทำไมอยู่กันมืดเลยวะ
โอ้โหพวกมึงเอาไฟฉายไปหมดแต่สว่างครับ
เราไปวะ
ไปอาบน้ำก่อนวะ
มาดูทุกคน เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะครับ
เดี๋ยว อาบน้ำกันก่อน ครับผมตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผมสักพักหนึ่งแล้วก็ทานน้ำร้อนแล้วก็ตอนนี้กำลังเตรียมข้าวกินข้าวกันนะครับ ก็มาดูกันว่าวันนี้พี่นงกับพี่ดิดเนี่ยเตรียมเมนูอะไรไว้ให้เราบ้างนะครับ
อืมถูเลย้
โอ ย นี่คือผักเหลียงผัดนะครับผม ใส่ปลากระป๋องสองแม่ครัว แล้วก็ลูกชิ้นทอดแล้วก็น้ำพริกสองแซบนี่อยู่นี่น้ำพริกต้องอยู่ตรงนี้สิ
ก็ วันนี้เราจะกินข้าวสังขยานะครับ
สองแซบ ครับกินข้าวแฉะนะครับผม
บริษัทพยา
ข้าวแฉะ วันนี้มีแต่ข้าวแฉะ
สังขยา เอา
อายังเกอร์มา
ไปเร็ว อืม ยากยาก ชื่ออยู่ เออเด็กมาดัน อืม
อ๋ออ๋อ เต้มันสุด
ฝันดีครับผม ตอนนี้ก็เช้านะครับผมนะ
อืม
เช้านี้ก็บรรยากาศเนี่ยเย็นๆนะครับผมเนาะ
ใช่เหรอเอ๊ะ
ก็รู้สึกหนาวหน่อยๆนะครับผมแล้วก็
เก้า
วันนี้นี่ก็ยังมีหมอกเหมือนเดิมนะครับ
อืม
แต่ว่าหมอกจะน้อยกว่าเมื่อวานหน่อย
โอ้
พี่แทนเราเนี่ยตื่นมาก็หุงข้าวแล้วนะเนี่ย นะครับ
เต้คิดไปเองเปล่า
คนนี้นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เพื่อนดิไปขุดอ้วนมาวะเด็กวะ
ฮะ
อันนี้เพื่อนเราไปขุดอ้วนไหม
อืม ดูมีเจ๊บบ้านหรอกันเด้
ก็พอเอาแค่เราพอกินไง
เนี่ยหมอ หมอ
อืม พอกินมื้อหนึ่งอะพอแล้ว
ไปอยู่ที่เราสองคน
เวลาเธออย่าดอพี่เลยที
อ๋ออ๋อเลยเรา คุยบ้ากันเด้
ไม่รู้ว่าน่าจะพอแล้วมั้ง
พอแล้ว
มื้อหนึ่งอะนะ
ตอนเช้าไม่มีใครกินข้าวหรอก กินข้าวน้อยกันจะตาย
ไอ้ดิกก็ไม่กินข้าวเช้า หนุ่มก็ไม่กินข้าวเช้า
ไม่มีใครกินไม่เป็นไรแต่ผมกินเอง
อืม
โอ้ได้มีคุยกัน เนอะ กินคนละนิดคนละหน่อยก็พอแล้วตอนเช้า ลองท้อง ดักเลยเลยเราจะไม่ว่าได้ lagi di rutin.
ไอ้พันใหญ่
วันนี้ข้าวแช่ไหมจ๊ะ
โหอันนี้เขาสวย
<laughs>
เขาสวยจ้า
ข้าวอะไรนะพันใหญ่บอกเมื่อคืนอ่ะ
ข้าวต้ม
ไม่ใช่ ข้าวอะไรนะเมื่อคืนพันใหญ่บอกจำไม่ได้ละ
เก่าเลย
การ
เออข้าวสังขยา
ข้าวตังขยา
การคุยกับคลีนแน่
นะครับผมตอนนี้เราก็จะทานข้าวกันแล้ว เดี๋ยวมันหนักพันใหญ่ก็รักกับกิจเจ้าสุกมั้ง
อืม
วันนี้เมนูของเราง่ายๆสบายๆ
อืม ในอยู่ก่อนอยู่สู้ สู้อืม บัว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 
งงกันมันว่าแต่นะ ว่าโอ้โหเขามองมองเขาเขาเขาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านอยู่นี่อยู่ป้าอยู่มา
ได้บาดเจ็บต่อ
ว่า
ไม่ตะกอลังสัมมาได้ไง
กี่ล่ะ เราช่วยกี่บุฟเขา
เมื่อก่อนในการได้ทำเองหรอมั้ง
อืม นี่ไงมันเป็นอะไร
ไม่ได้ทำกินอร่อยทั้งนั้น ไม่กล้าพูดเยอะ เพราะ มีเพื่อนคนปากหมา
ที่เขาอยู่แล้วว่า
ก็จะด่าผมอีก
นี่
จับเล่นเลยเลยอยู่แต่ก็บ้านอยู่เนี่ยพอจะไทย
อ่า
เราเนี่ยเลยว่าเล่น
แล้วคุณจะตึกไปบะ
ก็บ่อยู่ก็
นี่คู่เป็นยังเคยบะอยู่หรอบะ เนี่ยมันเลยรักด้วยเจ้า
อืม
นี่จะรักด้วยเนี่ยแก
มันไรเดี๋ยวมันไปซื้อตัวท็อป
นะครับผมตอนนี้เราก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วครับผมก็เก็บข้าวของเสร็จแล้วนะ ก็นั่งพักหลังจากกินข้าวก็นั่งพักนั่งย่อยกันสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวเราก็จะไปพร้อมกับ คุณลุงพันดำนะครับคุณลุงพันดำก็จะกลับด้วยนะครับผม นะการน่าจะกลับไปหายาหาหมอนะครับผมนะ <coughs> โอเคครับผมเดี๋ยวแม่ <coughs> โอเคครับก็เดี๋ยวจะนั่งพักนั่งย่อยกันก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยเดินทางทีเดียวเลยนะครับผม นะครับผมตอนนี้ก็เตรียมตัวกันเสร็จแล้วแล้วก็เก็บข้าวของกันเสร็จแล้วนะครับผมก็กำลังจะเดินทาง เอ่อกลับบ้านกันแล้วนะครับผมนะเอ่อก็สองวันสามคืนเอ้ยใช่สองคืนสามวันนะครับผม ในป่าบ้านกลางป่านะครับของคุณลุงพันดำ นะบ้านคนป่า ก็อาจจะสิ้นสุดลงณตรงนี้นะครับผมนะ ก็พี่ๆท่านไหนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมเนี่ยนะครับผม ถ้าอยากจะให้ไปหายายฟันดำเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมนะเพราะว่า ก็ตอนนี้เป็นเวลาที่ต้องออกจากป่าแล้วนะครับผมนะ ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาอีกนะครับอาจจะเลยไปหาคุณยายฟันดำเพราะว่าคุณยายฟันดำก็อยู่ ค่อนข้างไกลจากที่นี่เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้เราหลายคนกำลังเก็บของนะครับผมก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเนี่ยครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม